สวัสดีค่ะ ไม่ทราบเข้ามากันหรือยังคะ ค่ะ ครูเพ็ญนะคะ ครูแห่งชีวิตและสุขภาพค่ะ ชื่อเพจค่ะ หลักชีวิตคิดให้ดี หัวข้อไลฟ์ในวันนี้ก็คือเรื่อง การประสบความสำเร็จ ด้วย กฎแห่งจักรวาลนะคะ ค่ะ ก็ขอเริ่มเลยนะคะ ก็หัวข้อไลฟ์ในวันนี้ก็นำมาจากหนังสือเรื่องการทำงานร่วมกับกฎแห่งจักรวาลนะคะ หรือภาษาอังกฤษ Working with the Law ซึ่งเขียนโดย เรมอนด์ ฮอลลีเวลนะคะ ก็หนังสือเรื่องนี้นี่ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับกฎแรงดึงดูดนะคะซึ่งก็สำหรับเป็นหนังสือที่เป็นกฎนี้นี่เป็นกฎที่สำหรับคนที่สนใจศาสตร์เกี่ยวกับการพัฒนาตนเองและก็การใช้พลังจิตใต้สำนึกนะคะ ซึ่ง การกฎแห่งจักรวาลหรือกฎแรงดึงดูดเนี่ย ก็จะเป็นกฎที่ใช้ในการสนับสนุนการดำเนินชีวิตนะคะ ซึ่ง การใช้กฎ จักรวาลหรือว่ากฎแรงดึงดูดเนี่ย ก็จะทำให้ผู้ที่ใช้กฎนี้นี่สามารถประสบความสำเร็จได้ในชีวิตนะคะ เพราะว่าการที่ใช้กฎนี้นี่จะทำให้เป็นการดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างที่เราคิดหรือเราปรารถนาให้เป็นจริงได้ในชีวิตของเรานะคะ ก็ กฎแห่ง จักรวาลหรือกฎแห่งจักรวาลก็จะมี อยู่7ข้อซึ่ง7ข้อนี้นี่นำมาจากหนังสือเสียงนะคะ กฎแห่งจักรวาล ที่มี7ข้อนี้ก็คือกฎข้อแรกนะคะก็คือกฎแห่งการเปลี่ยนแปลงนะคะ ซึ่ง กฎแห่งการเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็ เหมือนกับว่าสสารเปลี่ยนเป็นพลังงานได้ซึ่ง อันนี้นี่ อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ก็ได้คิดค้นไว้ซึ่งเป็นกฎที่สร้างระเบิดปรมาณูได้นะคะก็คือ E เท่ากับ mc square ค่ะ ก็ กฎนี้นี่ ข้อแรกนี่คือกฎแห่งการเปลี่ยนแปลงก็คือสสารก็สามารถเปลี่ยนแปลงพลังเป็นพลังงานได้นะคะ ข้อที่2กฎแห่งของการกฎการสั่นสะเทือน กฎการสั่นสะเทือนนี้เป็นการผูกเวลาไว้กับ เป็นการผูกเวลาไว้กับ สถานที่นะคะ กฎแห่งการสั่นสะเทือนเนี่ย เป็นกฎที่ ทำให้ คนที่มีเหมือนกับว่าเป็นกฎที่ทำให้คนที่ มีแรงสั่นสะเทือน เดียวกันหมายถึงว่าคนที่มีความรู้สึกใกล้เคียงกันความคิดใกล้เคียงกันเนี่ยจะดึงดูดเข้ามาหากันนะคะแล้วก็เป็นกฎที่ใช้สำหรับคนที่ มีความรักไม่ใช่หมายถึงว่ารักแบบหนุ่มสาวอย่างเดียวนะคะรัก หมายถึงรักทุกสิ่งรักทุกสิ่งทุกอย่างรักเพื่อมนุษย์รักต้นไม้รักสิ่งแวดล้อมเนี่ยคนที่มีความรักเนี่ย ก็จะเป็นคนที่มีแรงสั่นสะเทือนสูงนะคะ ก็ต้องเป็นคนที่รู้จักรัก ให้รักเป็นแล้วก็รับรักเป็นนะคะ อันนี้นี่ กฎนี้นี่ ก็ใช้สำหรับคนที่ จะดึงดูดคนที่มีความ เหมือนกับว่าเป็นคนที่ดึงดูดคนที่ วาสนาต้องกัน มาอยู่ใกล้กันนะคะ ข้อที่3ก็คือ กฎแห่ง ขั้วตรงข้ามนะคะก็เป็นกฎที่ เหมือนกับว่า เป็นกฎที่เมื่อมีสุขแล้วก็ต้องมีทุกข์หรือว่าเมื่อมีทุกข์แล้วก็ต้องมีสุขเพราะนั้นคนที่มีความทุกข์เนี่ย ก็ ไม่ต้องกลัวนะคะ เมื่อมีความทุกข์แล้วเนี่ยสักวันหนึ่งความสุขก็จะต้องมาหาเราเหมือนกับว่าเมื่อมีกลางคืนแล้วก็ต้องมีกลางวัน หรือเมื่อมีความร้อนก็ต้องมีความเย็น เพราะนั้น คนที่มีความทุกข์ก็ต้องอดทนแล้วก็รอคอยแล้วสักวันหนึ่งความสุขก็จะมาหา เข้ามาหาเราแทนที่ความทุกข์นะคะ ก็ กฎแห่งขั้วตรงข้ามข้อที่4ก็คือกฎแห่งจังหวะ ก็เหมือนกับว่า กฎแห่งจังหวะก็คือเหมือนกับว่า ก็คล้ายๆกับกฎแห่งขั้วตรงข้ามอะค่ะคือ เหมือนกับว่ามีความสุขแล้วก็จะมีความทุกข์แล้วก็มีร้อนก็จะมีเย็น เป็นกฎที่ เหมือนกับว่า ให้ความเสมอภาคกันนะคะเป็นกฎที่เป็นเหตุและเป็นผลกันคือ เมื่อเรา ออกแรงปฏิกิริยาอะไรไปมันก็จะมีแรงตอบสนองกลับมาเหมือนกับว่าเราโยนบอลไป แรงสะท้อนกลับของบอลนั้นก็จะกลับมาหาเรา ก็เป็นกฎแห่งเหตุและผลด้วยนะคะ กฎแห่งเหตุและผลเนี่ย จะเป็นกฎที่ ทำให้เรารู้ว่าเมื่อเราต้องการที่จะได้รับ การกระทำแบบไหนเราก็ต้อง ทำการกระทำแบบนั้นกับต้องปฏิบัติแบบนั้นกับคนอื่นเช่นเราต้องการให้คนอื่นเขา รักเรามีเมตตากับเราเราก็ต้องให้ความรักความเมตตากับคนอื่น อันนี้ก็เป็นกฎแห่งเหตุและผลนะคะ แล้วก็กฎแห่งความสอดคล้อง กฎแห่งความสอดคล้องก็คือ กฎที่ เหมือนกับว่าอย่างคล้ายๆกับกฎแห่งเหตุและผลนะคะว่าเราต้องการที่จะ ได้รับการปฏิบัติแบบไหนกับผู้อื่นเราก็ต้องปฏิบัติแบบนั้นกับคนอื่นนะคะ อันนี้ก็เป็นการ รวบรวมกฎแห่งจักรวาลไว้ ในข้อแรกนะคะ ส่วนการที่จะทำให้เราพบความสำเร็จได้เนี่ย เราก็ต้องรู้กฎแห่งจักรวาลแล้วก็ข้อ2ก็คือกฎแห่งการเสียสละ หมายถึงว่าเราต้องรู้จักการที่จะ เสียสละในสิ่งที่ต่ำกว่าเพื่อได้รับในสิ่งที่สูงกว่าเหมือนกับว่า เราต้องการที่จะมีสุขภาพแข็งแรง เพราะนั้นเราก็ต้อง ยอมเสียสละการนอนสบายบนเตียงนุ่มๆแล้วก็ลุกออกมาเพื่อที่จะไปเดินออกกำลังกาย นะคะหรือว่าเรายอมเสียสละ ไม่กินอาหารมากตามความต้องการของเราตามใจอยากหรือตามกิเลสของเราเพื่อให้เรามีสุขภาพที่ดี ร่างกายเราจะได้ไม่อ้วนเกินไปได้รับอาหารที่พอดีกับความต้องการไม่มากเกินไป เราก็ต้องยอมเสียสละความต้องการบางอย่างออกไป ซึ่งเป็นความต้องการที่มันต่ำกว่าเพื่อให้ได้รับสิ่งที่ดีกว่านะคะ แล้วก็ กฎแห่งแรงดึงดูดนั่นนะคะข้อที่3ก็คือ กฎที่ว่าถ้าเราต้องการที่จะได้รับสิ่งใดเราก็ต้อง นึกถึงสิ่งที่เราปรารถนา ให้มากๆไว้แล้วก็บ่อยๆไว้แล้วสิ่งที่เราต้องการหรือสิ่งที่เราปรารถนาก็จะเข้ามาในชีวิตเรา เหมือนกับว่าเราต้องการความสำเร็จ เราก็ต้องนึกถึงความสำเร็จ ไม่ใช่นึกถึงอย่างเดียวนะคะอย่างที่เคยได้ กล่าวไว้ในไลฟ์ต้นแรกๆคืนแรกๆวันแรกๆไว้ว่าการที่เรานึกถึงความสำเร็จเนี่ย เราก็ต้องมีเป้าหมาย แล้วพอเรามีเป้าหมายเราก็ต้องลงมือทำทันทีแล้วก็ลงมือทำแบบมีแบบแผน และเราก็ต้องตั้งความ ใจปรารถนาว่าสิ่งที่เราทำนั้นจะต้องสำเร็จ แล้วสิ่งที่เราลงมือทำสิ่งที่เราปฏิบัติบ่อยๆอย่างสม่ำเสมอ มันก็จะสำเร็จแล้วก็เป็นของเรานะคะ ก็ หัวข้อไลฟ์ในวันนี้ก็ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมผู้ฟังบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ ก็หวังว่า คงจะทำให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้รับความสำเร็จในการ ประกอบการงานหรือหน้าที่การงานอาชีพทุกอย่าง แล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตได้อย่างที่ใจปรารถนานะคะ ก็วันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ